คนนี่ ประมาณนี้นะครับเล่นสองคน นี่ก็มากดเลยแบบนี้ ของเล่นแต่ละชิ้นมันจะมีวิธีเล่นที่แตกต่างกัน ถ้ามีสิบผ่านให้สิบผ่านเลยนะครับเฮ้ยไม่ยากไม่ยากอันนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า Infinity
สวัสดีครับผมเป็นดีตัวแสบนะครับและของเล่นใหม่ล่าสุดที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับเพื่อนเห็นไปในตอนต้นแล้ว Tic Tac Toe หรือว่า XO นั่นเองนะครับแต่เป็น XO ไฟฟ้าครับ XO แบบดิจิตอลแน่นอนครับมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วมันต้องทำอะไรมากกว่าได้แค่แบบ XO XO อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูครับบอกเลยว่ามันมีหลายโหมดหลายฟังก์ชันให้เราเลือกใช้งานได้ไม่ได้เล่นได้แก่ XO เท่านั้นด้วยนะครับตัวนี้อ่ามาครับเรามาดูกัน Tic Tac Toe อ่ะมาดูกันเลยครับนี่เป็นกล่องสีเหลืองเขียน Tic Tac Toe ก็ด้านหลังมีบอกปุ่มควบคุมต่างๆนะครับซึ่งน่าจะมีคู่มือนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่ะนี่มีสีด้วยใช่ไหมมีเหลืองกับสีส้มนะครับจากสีเหลืองมาเพราะช่องผมก็สีเหลืองอยู่แล้วใช่ไหมครับมา นี่หน้าต่างเขาเป็นแบบนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมออกเสียงให้ถูกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับมีปุ่มตรงนี้สำหรับปุ่มเดียวเลยปุ่มควบคุมเปิดปิดเครื่องต่างๆนะครับแล้วก็มีไฟบอกว่าเป็นโหมดไหนอะไรอย่างนี้นะครับมีอะไรไหมเพิ่มเติมอีกบ้างตรงนี้อ่านี่ครับเหมือนที่บอกไปมีคู่มือนะถ้าเผื่ออยากรู้อะไรยังไงเป็นยังไงนี่นี่นี่อ่า ดูได้เลยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นระบบสัมผัสครับนี่เฟี้ยวมากก็คือแบบแค่แตะแตะแตะเอาเท่านั้นนะครับพลาสติกตรงนี้แกะออกก่อนนะในครั้งแรก อ่าโอเค อ่ะ ซึ่งตัวนี้อ่า XO ถ้าปกติเราเล่นก็คือแบบสาม สามใช่ไหมครับตัวนี้อืม อ่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน <laughs> อ่ะมาใส่ถ่านเลยครับด้านหลังนี่เปิดมาต้องใส่ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับเขาไม่ได้มีมาให้นะเราต้องหามาใส่เองนะครับลองใส่ลองเล่นจริงกันดูเลยดีกว่านะครับจะได้รู้มา ตรงนี้จากคู่มือที่ผมอ่านนะครับมันจะมีสามโหมดไฟสามตัวตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายทีละอันกันนะครับนี่ จากที่อ่านข้างหลังนะครับไฟตัวซ้ายสุดเนี่ยก็คือเล่นคนเดียวก็เป็นหนึ่งขีดเห็นไหมครับ อันนี้หนึ่งขีดเล่นคนเดียวอันนี้สองขีดเล่นสองคนส่วนอันนี้เรียกว่าอะไรนะ memory flash ก็คือแบบความจำนั่นเองอ่ะพูดง่ายๆน่าต้องกดทวนอะไรประมาณนั้นนะอ่าเดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับเปิดปิดเครื่องครับกดตัวบนค้าง นี่ติดแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ไฟติดอยู่ด้านล่างนี่คือเลือกโหมดเห็นไหมครับอ่ะนี่คือโหมดที่หนึ่ง มองเห็นไหมไฟอ่านี่โหมดที่หนึ่งนะครับกดหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดเห็นไหมนี่โหมดสองคน นี่โหมด memory flash ประมาณนั้นนะครับอ่า เลือกจะเล่นนะทีนี้แต่อ๋อ อ่ะอ๋อเลือกก่อนเลยแล้วไปกากบาทอะไรอย่างงี้อ่ะเราเล่นดูก่อนแล้วกันนะครับตาหนึ่งปึ้ง อืม อืมเรียบร้อย <laughs> อ้าวเฮ้ย อ๋อใช่นี่อ่าชนะแล้วครับเอ้า เอ้า เอามันเปลี่ยนได้เหรอเอามันทับได้เหรอ อ้าว อะไรอ่ะเฮ้ยที่ผมผมเล่นเกมอะไรอยู่ครับเนี่ย เอาเมื่อกี้ผมก็ได้แล้วนี่ชนะแล้วนี่ คือคือคืออะไรครับอ้าว ทำไมเขามาเปลี่ยนตัวผมได้งงเดี๋ยวก่อนนะ เอ่อต้องเป็นต้องมีอะไรใหม่ๆแน่เลยครับเดี๋ยวผมลองอ่านคู่มือแป๊บหนึ่งเฮ้ยเมื่อกี้ตอนแรกผมก็ได้สามแล้วไม่ใช่หรือน่าต้องมีกติกาเพิ่มเติมพิเศษแน่เลยครับงงเลยผมอ่ะเอาใหม่ได้ไหมอ่ะเอาใหม่นี่คือตอนเริ่มต้นจะเป็นกากบาทประมาณนั้นนะครับอ่ะลองดูอีกทีนะอ่ะผมเริ่มเล่นก่อนอ่ะ เออไหนเดียว นี่ นี่ อ่ะเหมือนอย่างเงี้ย ผมก็ต้องอันนี้ได้แล้วดิแต่อันนี้มันเมื่อกี้มันดับลงไปงงเหมือนกันว่าเพราะอะไรอ่ะลองดูนะ อ้าว คล้ายๆว่า ตัวหนึ่งอยู่ได้แค่ไม่กี่ตามั้งประมาณนั้นคือถ้ามันอ่อนลงวันเนี้ยไม่ได้แล้วเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลองดูใหม่นะอ่ะ อืม อืม เอาอย่างงี้ เนี่ยอันเนี้ยมันไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรเพราะอันนี้ตรงสว่างโอ้มีอย่างนี้ด้วยครับคือคล้ายๆว่าถ้าเกิดจะบอกว่ากินกันไม่ลงเนี่ยตัวเก่าจะหายไปโอ้ยยากยากยากอย่างนี้มันเพิ่มความยากตรงไหนเลยไหมครับอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ให้ดูนะครับสมมติว่าเล่นไปอ่ะ อืมอ่ะ อ่ะประมาณนี้เนี่ยสมมุติว่าอันนี้คือสมมุติเฉยๆนะสมมุติว่า มันจะไม่ได้แล้วแล้วก็ต้องคิดไงว่าเฮ้ยเดี๋ยวตาต่อไปตัวนี้มันหายไปอาจจะเล่นใหม่ซ้ำได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้วางแผนอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ผมวางซ้ำเลยได้ไหม วางซ้ำไม่ได้นะครับโอ้โห อ่ะเออเจ๋งนะพอวางปุ๊บหายแล้วเห็นไหมเขาก็จะมีโอกาสเพิ่มตัวนี้ก็จะไม่นับด้วยนะโอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ยพออย่างนี้ปุ๊บอ่ะ ก็ต้องยังไงเขาก็ปึ๊บ โอ้ อย่างนี้ผมก็จะต้องวนเวียนวนเวียนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ นี่อ่ะเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยจริงๆผมต้องชนะแล้วก็ไม่ได้อีกเพราะว่าตัวนี้มันกำลังจะหายอ่ะอย่างนี้ก็ได้เหรอครับ นี่จบเลยเห็นไหมแพ้เลยเพราะตัวผมหายไปนี่ไปลงแล้วผมก็ไม่สามารถลงได้เองด้วยประมาณนี้นะครับอ๋อ ก็เรียกได้ว่าเป็นขั้นที่มากกว่าของ XO ธรรมดานะครับไม่ได้จบไปแค่ในกระดานเสมอหรือแพ้ XO ตัวนี้ยังไงก็มีผู้ชนะเสมอครับโอ้ยสุดยอดอ่านี่ครับคือเราก็ต้องทำความเข้าใจกับพื้นฐานการเล่นของเขานะครับของเล่นแต่ละชิ้นมันจะมีวิธีเล่นที่แตกต่างกันตัวนี้พื้นฐานการเล่นเขาเป็นแบบนี้นะครับอย่าไปยึด XO แบบเก่าว่าจบแล้วจบเลยมันจะหายไป <laughs> ตัวที่ลงนานแล้วจะหายไปแล้วต้องเล่นใหม่นะครับอ่ะทีนี้ครับถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับกดค้าง ก็จะเปลี่ยนโหมดไปอีก เอ้ยไม่ใช่กดค้างก็ปิดเครื่องนี่ เออกดทีเดียวเพื่อเปลี่ยนโหมดเห็นไหม อ่าเดี๋ยวลองดูโหมดที่สองครับเล่นสองคนก็คือเป็นสองคนเล่นเมื่อกี้มันเป็นกับคอมใช่ไหมครับอันนี้ไม่ใช่แล้วเป็นคนสองคนอ่ะคนที่หนึ่งกดคนที่สองกด เฮ้ย อ้าวอ๋อนี่เป็นโหมดความจำนี่ อันนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊กจำมานะอ่ะสี่อ่ะโอเคแล้วกด อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นแฟลชเหรอครับขึ้นตรงไหนกดตรงนั้นอย่างนี้เหรออ้าว นี่ผมก็งงนะเอาใหม่นะ กด กดอ๋อขึ้นตรงไหนกดตรงนั้น อ่ะลองดูนะว่าได้มีแต้มอะไรบอกไหม อ่ะผมว่าไม่ทันละไม่ทันละน่าต้องเร็วขึ้นเรื่อยๆแน่เลยครับอันนี้อ่า ประมาณนั้นอ๋อนี่เล่นแค่ขำๆเลยไม่มีอะไรเลยแค่นั้นเองเล่นขำๆเลยนะครับอ้าวไหนเมื่อกี้ด้านหลังบอกเป็นหมวดสองคนไงเดี๋ยวก่อนนะ เออ ด้านหลังเมื่อกี้บอกว่าเป็นโหมด วี เอส Human อ้าว อ่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอออ่ะลองดูอีกบทหนึ่ง อ่ะทั้งหมดนี้ เล่นยังไง อ่าหมดความจำมันนี้ครับ ตึ้งตึ้งกดตามเขา เดี๋ยวไปต่อไปสี่ใช่ไหมเอาเอาแค่สามเหมือนเดิมอ่ะโอเคไหม ผิดครับผิดหนึ่งตรงไหนเนี่ยอ๋อด่านที่หนึ่งผ่านไป อ๋อโอเค อ่าประมาณนี้ อ่าเฮ้ยไม่ยากไม่ยากอันนี้ อืม นี่ด่านที่สองอะไรประมาณนี้โอเค อ่ะนี่ทั้งหมดนี้ครับไฟสองตัวติดพร้อมกันนะครับ อ่าเนี่ยใช่โหมดตีตีตีเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้อ่าแสดงว่าโอเค เมื่อกี้ผมพลาดที่ไฟตรงนี้เอาใหม่อีกทีนะครับ ตัวนี้มีสี่โหมดนะครับหนึ่งเล่นคนเดียว สอง เล่นสองคนต้องเป็นรูปกากบาทนะแล้วไฟอยู่ที่สองเป็นรูปกากบาทถึงเล่นสองคนนี่ ประมาณนี้นะครับเล่นสองคนกดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บไฟไปอยู่ที่สาม สีสามเป็นสีแดงเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นโหมดความจำนะครับเลือกด่านเลือกด่านอะไรอย่างนี้ได้นะตามจำนวนด่านอะไรอย่างนี้นะอ่าทีนี้ครับกดอีกครั้งหนึ่งมันจะมีไฟสองตัวติดเห็นไหมครับตัวกลางกับตัวนี้คือเป็นโหมดกดตามที่รูปขึ้นมา กด ขึ้นมากดขึ้นมากดเลยแบบนี้นะครับอ่าประมาณนั้นนะครับมีสี่โหมดอ๋อเข้าใจละ เออผมก็งงว่ามันอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมัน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 มีเรียงๆแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคนะครับเท่ากับว่าตัวเนี้ยเป็น Tic Tac Toe ที่มีสี่โหมดอย่างที่เห็นไปนะครับโหมดเล่นคนเดียวโหมดเล่นสองคนโหมดความจำนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้ความจำว่าใช้คำว่าอะไรนะ อืม Memory Flash นะครับ Memory Flash ส่วนโหมดที่กดตามตัวนี้ขึ้นมาเขาเรียกว่า Strike the Ground Rodent ชื่ออย่างเงี้ย Strike the Ground Rodent นะครับอันนี้เมื่อเล่นผ่านไปปุ๊บมันก็จะกากบาทฟุบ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 ก็เล่นไปเล่นไปให้จบอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะ อ่าโอเคมา อย่างที่เห็นกันไปนะครับอ่ะผมขอลองเล่นกับคอมอีกทีหนึ่งดูดิที่ผมจะชนะได้ไหมครับไป อืม นี่ก็เลย <laughs> ชนะแบบใสๆง่ายๆเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสุดยอดเป็นหนึ่งของเล่นที่สนุกมากจากการเล่น XO ที่ปกติต้องรอสองคนเล่นเราสามารถเล่นคนเดียวได้เล่นกับคอมนะครับยังไงถ้าเราเล่นคนเดียวด้วยกากบาทอ่ะเรารู้แผนตัวเองไงมันไม่หนุกแบบเนี้ยอ่าเราไม่รู้เลยคอมจะมาไม้ไหนนะเราก็จะได้แบบอ่าโอเคสามารถสู้กับเขาได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าตรงเนี้ยอ๋อไม่ใช่มันไม่ใช่เลือกเลเวลเนาะมันก็เป็นแบบนี้มันน่าจะเลือกเลเวลได้เนาะง่ายยากอะไรอย่างงี้นะอ่ะไม่เป็นไรก็ทำงั้นขำๆนะครับแค่นี้ก็สี่โหมดละเล่นได้ยาวๆแล้วเผื่อบางทีอยู่คนเดียวเล่น XO เงี้ยเบื่อก็เปลี่ยนเป็นโหมดอื่นอ่ะเล่นโหมดความจำมั่งแล้วกันอ่ะ เห็นไหมอืมง่ายๆติ๊กๆอ่ะก็ได้นะครับ มันก็จะเล่นไปเรื่อยผ่านเรื่อยๆเพื่อนก็เล่นให้จบครบเก้าแล้วกันนะครับเนาะ <laughs> โอ้โหอ่าประมาณนี้นะครับสนุกมากจะปิดเครื่องกดค้างนะครับจนมันดับไป โอเคเดี๋ยวนะครับ Tic Tac Toe ดิจิตอลหรือ XO ดิจิตอลนั่นเองสุดยอดสนุกมากนะครับเฮ้ยมันโอเคมากเลยนะครับตัวนี้ส่วนตัวผมมองว่าถึงมันจะเป็นตัวดิจิตอลที่เหมือนว่าเราเอาไว้เล่นเองคนเดียวแต่จริงๆแล้วเขาก็มีโหมดสำหรับเล่นสองคนทำให้เราสามารถเล่นกับเพื่อนข้างๆได้ไม่ใช่แค่โหมดที่เล่นสองคนเท่านั้นก็จะมีพวกที่เป็นพวกไอความจำกับที่ตีตีตีอ่ะเราก็สามารถผัดกับเพื่อนแข่งกันหรือว่าช่วยกันอะไรได้อย่างเงี้ยมันเป็นของเล่นที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อให้เราเล่นเองคนเดียวด้วยเรียกได้ว่าเป็นของเล่นที่เล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็สนุกเล่นยังไงก็ได้หมดเลยนะครับเฟี้ยวมากเจ๋งสุดยอดนี่ อ่าส่วนตัวผมให้ผ่านให้ผ่านสิบผ่านเลยถ้ามีสิบผ่านให้สิบผ่านเลยนะครับถือว่าโอเคนะเล่นคนเดียวก็ฝึกสมองแล้วก็ถ้ามีเพื่อนอยู่ข้างๆก็สามารถเล่นร่วมกับเขาได้ไม่ได้แบบว่าแบบเอ้ยเพื่อนต้องนั่งดูฉันเล่นคนเดียวอะไรแบบเนี้ย ดีตอบโจทย์มากเลยนะครับระบบสัมผัสนะเล่นระวังระวังนิดนึงแล้วก็พยายามอย่าทำหล่นเพราะระบบสัมผัสพวกเนี้ยทำหล่นแล้วข้างในพวกชิปหรือว่าเซ็นเซอร์อะไรมีปัญหาอย่างเงี้ยมันจะกดไม่ติดนะครับดูแลรักษานิดนึงอ๋อใช่เขาจะมีช่องนี้ด้วยสำหรับใส่ไอ้เหมือนสายคล้องอะไรอย่างเงี้ยป้องกันกันหล่นนะครับแต่เขาไม่มีให้ หรือว่าหล่นตรงไหน นะ เออไม่มีสายคล้องให้นะครับอาจจะต้องหามาใส่เองถ้าเพื่อนมีสายอะไรที่แบบคล้องมือหรืออะไรเงี้ยซื้อมาใส่ก็ได้กันมันหล่นนะครับนะฮะนี่นะครับยังไงผมมาเล่าลิงก์สินค้าตัวนี้ที่ใต้วิดีโอนะครับเพื่อนๆสนใจก็จัดกันไปได้นะครับ Tic Tac Toe ดิจิตอลนะครับไง XO แห่งปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสุดยอดนี่ครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขและสนุกถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อตัวนี้ไปเล่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมไปด้วยนะครับถ้าเกิดมีของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆออกมาผมจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักเป็นคนแรกในโลกอย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ